สวัสดีครับวันนี้พามาชมบาร์มันเลือดร้อยที่เพียรทอง บาร์มันเลือดร้อยร้อยเอ็ดนะครับ
บ่ล่ะหมู่นึงว่าสิออกบัดยามนั้นจ้อยเซาจ้อยเขาบ่ส่งเขาพ่อใหญ่อีกตัวหนึงคือกัน
มาชม ใหญ่ๆบิ๊กๆนะครับนำเข้าจากสหรัฐอเมริกา
แล้วก็เอาอันไปอันนี้แล้วอีกตัวนึงน้ำเล่าก็เปลี่ยน
นะครับ แม่ใหญ่ๆงามๆสวยๆ
เอามาท้องบักใหญ่มันก็เอาลงใส่ที่พ่อขายให้นั่นแหล้ว
หางติดก้อย
ขาย
หางติดก้อยครับเถ้าแก่แบ่งทุกตัวครับราคา ขึ้น
อีหนึ่งนั่น
ความพอใจ ใหญ่ๆบิ๊กๆ
แม่โมดนี่ได้ลูกเดียวแล้ว
มีทั้งพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ร้อยนำเข้าจากสหรัฐอเมริกา
ระวังมันสิไล่ใส่เด้ออีอันเช้าๆระวัง
ติดตามชมด้วยนะครับ
นั่นนั่นลูกบอกฮอตนั่นลูกคอเดียวกับอีเด็กน้อย
นะครับ ใครสนใจนะครับแวะเวียนเข้ามาได้นะครับมาติดตามได้ครับ
คอเดียวกันก็ที่
ตามหาได้ทุกไซส์ทุกราคาสวยๆหนังย่นๆงามๆ
ตายแล้ว
ฝากติดตามชมนะครับเพียรทอง ฟาร์มบาร์มันร้อยร้อยเอ็ดนะครับ สายแดงๆเทาโบส แดงโบส ครบเครื่องครับครบเครื่อง สวยหนังย่นๆเลือดร้อยนะครับ หนังย่นๆสายพัฒนาใครต้องการไปพัฒนาต่อ เข้าคอกเข้าบ้าน พักผ่อนนะครับยามเย็นหลังจากปล่อยไร่ทุ่งมาแล้วฝากติดตามชมด้วยนะครับ สวัสดีครับ
นี่แม่บักบาทู นี่เขาสิถามจอไข่ขายแล้วอาจสิจอไข่ขายก็ได้ออกออกตัวนี้แล้ว
ไม่ขอลงเนี่ย ฮะ ไม่ขอลงเนี่ยหู